大家好
新年快乐
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
พียู พี
Channel
วันนี้นะคะเราจะพาไปดูบรรยากาศงานตรุษจีนของอรวว่าจะเด็ดดวงแค่ไหน ตามไปดูกันเล
ตามมาเลย
ย
เพราะฤดูใบไม้ผลิตามปฏิทินจีนเริ่มต้นด้วยวันลีชุน ซึ่งเป็นวันแรกในทางสุริยคติ ของปฏิทินจีน วันดังกล่าวยังเป็นวันสิ้นสุดทางฤดูหนาว ซึ่งคล้ายกับงานเทศกาลของตะวันตก เทศกาลนี้จะเริ่มต้นในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งในปฏิทินของจีน
แต่ขอให้มังกรเราโชว์นิดนึง 尊敬的各位领导、各位老师、亲爱的同学们，大家早上好！เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และสวัสดีเพื่อนๆเคารพรักทุกคนครับ我叫邱建恒，我是高四二班的同学代表ครับผมนายณัฐวุฒิชวินอ่าเป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ครับ
我是鲁荣，我是高二四班的学生代表。สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรพัฒน์ช่วยประดิษฐ์ เป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ค่ะ
好，我们俩是今天主持人ครับเราทั้งสองคนก็ขออนุญาตเป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ
首先欢迎大家来到由我们学校主办的春节庆祝主活动。ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมตรุษจีน New Normal โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงค่ะ
ภาษาจีน อ่านว่า หงเปานะคะ แบบนี้ค่ะ
ควายเลอร์รางวัลชนะเลิศ นางสาวทันพิชาทองสม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ค่ะ นางสาวเพชรพลอยพินแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ค่ะ ลิสาโสมกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ค่ะ
我爱你有，
ใช่ไหม
วิธีในการแก้ปัญหาคือการรณรงค์ ทางเพศค่ะ เหมือน ให้สิทธิ เสรีภาพกับ เพศทั้งสองฝ่ายและเพศที่สามมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับหนูนะคะจะเรื่องเกี่ยวกับฐานะนะคะ ก็คือในสมัยนี้นะคะ มีการแบ่งฐานะกันนะคะ ระหว่างฐานะคนจนกับคนรวยค่ะ ส่วนมากในยุคนี้นะคะ ผู้คนจะให้ แบบ
หมายเลขหนึ่งสามอย่างนี้ไหม เป็นปีแรก คนเดียว
โอเค